สวัสดีครับ เช้านี้ อยาก สื่อสารกับทุกท่านเรื่องหนึ่งนะครับ ท่ามกลางอากาศหนาวเย็น2 วันแล้วนะครับ ชอบ ไม่เปลืองน้ำ คงไม่ใช่ผมคนเดียวนะที่ไม่เปลืองน้ำ เมื่อวานนี้ผมสนทนากับ วัยรุ่นน้องท่านหนึ่งนะครับ ฟังแล้วตกใจเลยนะครับ เม็ดละประมาณ30 บาท โอ้ เราเคยได้ยินเม็ดละ100 กว่าบาท120 บาท ยาบ้า วันนี้เม็ดประมาณ30 บาทนะครับท่าน น่ากลัวไหมฮะ แปลว่าถ้าราคามันถูกลงเนี่ยการเข้าถึงมันก็จะง่ายขึ้น หลายท่านอาจจะไม่รู้หลายท่านอาจจะรู้ รู้แล้วทำยังไง ในเรื่องของการปราบปรามนี่ก็ไม่ใช่บทบาทของเรานะครับ ไม่ใช่บทบาทของประชาชน แต่เป็นบทบาทของหน่วยงานราชการไม่ว่าจะเป็นระดับนโยบาย ระดับประเทศหรือระดับเจ้าที่ของรัฐเช่นตำรวจ ท้องที่ท้องถิ่น นะครับ แต่ที่ผมอยากสื่อสารท่านก็คือว่า เด็กรู้จักยาบ้าไหมลูกเราเนี่ย เราจะให้เด็กรู้จักก่อน หรือจะให้คนที่ค้ายาบ้ารู้จัก ทำให้เขารู้จัก การให้ความรู้เป็นเรื่องสำคัญนะครับว่ายาบ้าคืออะไรหน้าตาเป็นยังไง ภาพในความจำทุกคนคือเม็ดสีส้มใช่ไหมฮะ ซึ่งผมก็จำภาพนั้นเหมือนกันว่ามันเป็นสีส้มนะครับวิธีการเสพก็คือใช้การสูบผ่านฟอยล์ของ ซองบุหรี่ และวิธีป้องกันที่ผมอยากจะฝาก หรือหลายท่านทำอยู่แล้วก็คือนั้นช่วงนี้เป็นช่วงโควิด เป็นช่วงที่เราได้อยู่ด้วยกันกับลูกๆ ในระดับของครอบครัวเนี่ย สิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของความใกล้ชิดความรักความเข้าใจนะครับ ผมสัมผัสได้จากหลายครอบครัว เราโฟกัสแต่เรื่องของการศึกษามากเกินไป การบ้านมากเกินไป เวลาคุณภาพที่อยู่ด้วยกันเนี่ยมันน้อยมากนะครับเขาอยากจะปรึกษาเรา ก็ไม่กล้า เขาอยากจะถามเราก็ไม่กล้า เหมือนกันเราอยากจะคุยกับลูกบางทีมันก็ไม่กล้าคุยเพราะมันมีช่องว่าง มันมีความไม่เข้าใจกันอยู่ อยู่ดีจะมานั่ง ล้อมวงคุยกันเนี่ยมันเป็นเรื่องยากแต่มันไม่ใช่ทำไม่ได้ เพราะการมีชีวิตอยู่ของพวกเราก็คือการ ทำให้เขาอยู่ได้อย่างมีความสุขมีความสำเร็จใช่ไหมครับ ถ้าบนเส้นทางชีวิตเขาไปสู่เรื่องของยาเสพติด ผมว่ามันเป็นเรื่องใหญ่นะครับ มันเป็นเรื่องทุกข์ มันเป็นเรื่องความเสียหาย มันเป็นเรื่องของอนาคตเลย เพราะฉะนั้นเราพึงตระหนักว่าวันนี้ยาบ้าเข้าถึงง่าย แต่จะเข้าถึงยากถ้ามันมีเกราะของความรัก ความผูกพัน ความอบอุ่นของครอบครัวเข้ามาเป็นผนังกั้นที่สำคัญ ลองดูนะครับ ใครทำดีอยู่แล้วให้กำลังใจนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าเรามีความรัก มีความเข้าใจอยู่ด้วยกันอย่างมีคุณภาพ โอกาสที่ยาบ้าจะเข้าถึงลูกหลานเรานี้ก็น้อยลง ทักทายด้วยเช้านี้นะครับ หนาวก็ห่มผ้า ใส่เสื้อซัก กลางคืนใครหนาวก็ห่มผ้าตาคน สวัสดีเช้านี้ครับ Good Wednesday.